สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนชพร เมืองยองเลขที่ สิบ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐกิตตา สถิทองค่ะ เลขที่ แปด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายที่วัฒน์จันทร์นอกเลขที่สองจากมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
เรามาจากโรงเรียนวัดร่องเสือกาญจนบุรีเขตหนึ่ง ซึ่งโครงงานนี้นะคะเป็นโครงงานของวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอแมคโครจำลอง ซึ่งทำมาทำมาจากวัสดุเหลือใช้ ซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกค่ะ
วิธีการใช้แมคโครจำลองของเรานะคะ มีสี่ตัวบังคับค่ะ คือหมุน ยกขึ้น ยกลง แล้วก็บัง แล้วก็คีบค่ะ โดยการเล่นของเรานะคะ สามารถโยกคันโยกตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ